สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เหมี่ยวนะคะ มีร้านเด็ดร้านดัง มาแนะนำอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านที่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานีนะคะอำเภอทับทัน นี่เลยค่ะ ที่นี่ Cafe Clean นะคะ ถ้าใครผ่านมาอยากแนะนำเลยให้มาที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าร้านเขาตกแต่งน่ารักขนาดไหนที่สำคัญกว่านั้นคืออาหารอร่อยไหม วันนี้ค่ะ เจ๊เหมี่ยวจะมาพิสูจน์จากคำร่ำลือและบอกเล่าของคนพื้นที่นะคะว่าต้องมาร้านนี้ให้ได้ ร้าน Cafe Clean อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เจ๊เหมี่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันว่าอาหารที่นี่เขามีอะไรบ้าง ไปกันค่ะ ร้านนี้อร่อยเด็ด เจ๊เหมี่ยวขอบอก วันนี้นะคะ เจ๊เหมี่ยวสั่งหลายเมนูเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมอันแรกเลย เขาเรียกว่ายำสาว มันก็คือเป็นยำผลไม้อะแต่ว่าเขาจะมีอะโวคาโดด้วย เออชอบ เดี๋ยวชิมดู เป็นคนที่ชอบรสเปรี้ยวเผ็ดจัดจ้าน ที่นี่ใช่เลย แล้วก็หอมมะนาวสด ไม่ใช่มะนาวขวดแน่นอน อร่อย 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 เมนูต่อไปที่วันนี้เราสั่งนะคะ เขาเรียกว่า สามชั้นคั่วพริก
ทอดมะนาวทอดน้ำปลา
สามชั้นทอดน้ำปลาโอเค ชิมดูนะว่าเป็นยังไง โอ้ กรอบนอกนุ่มใน ไม่เหนียวเลย ยุ่ยในปาก ใช้ได้ แล้วผักที่นี่เขาสดมากเลยนะคะ ขออนุญาตด้วยไมค์แฮนเลยนะคะ กินผักสดๆกัน แก้มตามไป อร่อยมากค่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะ ก็คือเราสั่ง ข้าวผัดน้ำพริกนรก เขาบอกว่า เป็นน้ำพริกที่เขาตำเอง เป็นสูตรเฉพาะของร้านเดี๋ยวชิมค่ะ ไม่เผ็ดมาก สำหรับคนที่แบบ ชอบเผ็ดจัดจ้านเนี่ยอาจจะต้องเติมพริกน้ำปลาอะไรหน่อยแต่ถ้าถามความนัวนะความนัวอร่อยแล้วกินคู่กับกุ้งหวานนะ ซึ่งเขามีกุ้งหวานด้วยนะ ถือว่าใช้ได้ค่ะผ่านสำหรับเจ๊เหมียวนะผ่าน แล้วก็ เราก็จะชิมสิ่งต่อไปก็คือราดหน้าค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอราดหน้ามาเลยนะคะ ราดหน้าเนี่ย ความเส้นความ น้ำเนี่ยโอเคผ่านแล้วหน้าตาผ่านแล้วชิมก่อน ชอบราดหน้าที่ไม่ได้ใส่แบบแป้งเหนียวหนึบเกินไปอ่ะ เส้นใช้ได้ หมูอ่ะเป็นหมูที่แบบเหมือนเขาหมักก่อนอ่ะนุ่ม ใช้ได้ค่ะสำหรับคนที่แบบมาที่นี่แล้วอยากจะกินอาหารจานเดียวนะคะราดหน้าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ สามารถสั่งได้ค่ะรับรองไม่ผิดหวังตอนนี้ชิมไปหลายเมนูแล้วนะยังไม่มีเมนูไหนที่ให้ติเลยนะ นี่ค่ะแล้วเราก็สั่งอีกอย่างหนึ่งคือเป็นสุกี้น้ำเนาะหมูจะเป็นหมูแบบเดียวกับที่ราดหน้าเลยคือเป็นหมูหมักแต่เดี๋ยวเรา ใส่น้ำจิ้มไปแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่าเอ๊ะน้ำจิ้มของเขาเนี่ย มันเข้ากันไหมแต่ไม่ใช่น้ำจิ้มของพันท้ายแน่นอนเดี๋ยวนะคะเป็นสูตรเขา อ๋อ น้ำจิ้มเขาเหมือนเป็นน้ำจิ้มกวางตุ้งอ่ะที่มันมีกลิ่นของเต้าหู้ยี้ด้วย เหมือนน้ำจิ้มโบราณอ่ะเหมือนน้ำจิ้มโบราณอร่อยอร่อย น้ำจิ้ม ชอบอ่ะชอบ หอมเต้าหู้ค่ะ โอ้สุดยอดเลย ที่นี่นะคะ ต้องมาให้ได้ และนี่คือเมนูสุดท้ายที่เราสั่งวันนี้ก็คืออส่วน เจ๊เหมี่ยวชิมมาทุกเมนูแล้วนะ อร่อยทุกอย่าง นี่ค่ะอส่วนสดสดหอมหอมเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอีกเมนูหนึ่งว่าอร่อยแค่ไหนกับร้านนี้นะคะ อร่อยจริงอร่อยจังเจ๊เหมี่ยวขอบอกเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ร้านนี้นะคะก็ให้น้ำจิ้มมา2ชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหอยทอดปกติเนาะ แต่วันนี้จะออกจากแนวซีฟู้ดหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะลองผสมกันนะคะ โอ้ชอบมากเลยเนี่ย เอาส่วนที่มันแบบ ยุยๆหนืดๆอย่างนี้แล้วนี่ค่ะ หอยนางรมนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนดูนะคะ ความยืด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  ดูเลยค่ะ ว้าว สิ่งแรกที่สัมผัสคือร้อน อุ้ยไม่คาวค่ะ อร่อยอร่อย เนื้อแป้งดีมากเลย มันนุ่มลื่น น้ำจิ้มก็โอเคพอผสมกันแล้ว ใช้ได้เลยค่ะ เอาส่วนของโปรดเจ๊เหมี่ยว นอกจากที่นี่นะคะ อาหารคาวอร่อยแล้ว ยังมีบิงซู และมีอาหารหวานอีกหลากหลายชนิดค่ะ วันนี้เจ๊เหมี่ยวนะคะ เลือกบิงซูสตรอเบอรี่ หอมสตรอเบอรี่มากเลยนี่ค่ะ เฮ้ยน่ากินมากเลยนี่เขามีนี้ด้วยนะคะ เราก็ราดลงไปเลยจ้า อะไรจะสุกเท่า กินข้าวแล้วกินหวานค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่นี่ Cafe Clean อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี แล้วมาลิ้มรสกันนะคะ วันนี้ขอตัวกันค่ะ
เจ๊เหมี่ยวขอบอก